สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูพาเด็กๆ มาเที่ยวนะคะ สถานที่ต่างๆ ภายในจังหวัดกระบี่ค่ะ
ค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะครูจูนครูโบ
ลาน
พระอาทิตย์ค่ะ เด็ก
เสร็จแล้วเราไปชมส่วนต่างๆ ของลานพระอาทิตย์กันเลยนะคะ เด็ก
ๆ ไปกันเลยค่ะ จุดนี้นะคะก็คืออนุสรณ์สถานกรมหลวงชุมพร ซึ่งได้สร้างขึ้นเป็นที่เคารพสักการะของทหารเรือ ชาวประมง และประชาชนทั่วไป
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ พระองค์ทรงได้รับสมัญญานามว่า องค์พระบิดาของทหารเรือไทย ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ได้สำนึกในพระกรุณาได้สร้างอนุสาวรีย์นี้ขึ้น เพื่อเคียงคู่กับเรือหลวงลันตา และเพื่อเป็นที่สักการะสืบไปค่ะ
จุดนี้นะคะก็คือพิพิธภัณฑ์เรือหลวงลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ สร้างขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระชนมายุครบ 7 รอบ 84 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2554 ค่ะ พระองค์พระราชทานชื่อว่าลันตา ซึ่งเป็นอำเภอเกาะลันตาในจังหวัดกระบี่ค่ะ เด็กๆสามารถชวนผู้ปกครองชวนคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวได้นะคะ
จากที่เราไปอบจกันมาแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหนึ่งก็จะพาเด็กๆ ไปเที่ยวศาลหลักเมืองกันนะคะ เราจะไปชมกันเลยดีไหมคะเด็กๆ ตามคุณครูมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นภายในบรรยากาศของศาลหลักเมืองนะคะ เด็กๆ ด้านหน้าก็จะมีกระถางธูปนะคะ ไว้สักการะบูชานะคะ มีดอกไม้ธูปเทียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในนะคะของศาลหลักเมือง ต่อไปนะคะ ก็จะมีคาถานะคะเด็กๆไว้บูชานะคะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
เด็กๆ คะ ตรงนี้นะคะก็คือกำแพงประวัติศาสตร์ของจังหวัดกระบี่ค่ะ
เด็กๆเห็นไหมคะกำแพงประวัติศาสตร์ของจังหวัดกระบี่นะคะ สร้างเพื่อบอกเรื่องราวในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ เด็กๆเห็นไหมว่ามีภาพประติมากรรมนูนต่ำต่างๆนะคะ มีทั้งหมด 28 ช่องนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพประติมากรรมนูนต่ำทั้ง 28 ช่องกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือประติมากรรมภาพนูนต่ำบางส่วนที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ แต่ละช่องจะมีเนื้อหาประกอบภาพบรรยายเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษอยู่เคียงข้างกัน กำแพงประวัติศาสตร์เมืองกระบี่แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อจะสื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้รู้ความเป็นมาของจังหวัดกระบี่ตามยุคสมัยต่างๆค่ะเด็กๆ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดแก้วโกรวารามนะคะ เป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมืองกระบี่ค่ะ ถือเป็นศูนย์จัดกิจกรรมทางศาสนาเป็นศูนย์รวมใจของชาวศาสนาพุทธของเรานะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศภายในกันเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบันไดลวดลายพญานาคเต็มไปด้วยความสวยงามและมีรายละเอียดของงานที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ วัดนี้นะคะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีนะคะ โดยเฉพาะพระอุโบสถสีขาวหลังใหม่นะคะ มีลวดลายจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามนะคะ ภายในก็จะมีพระประธานองค์ใหญ่นะคะ สีเหลืองทองนะคะ เพื่อให้เด็กๆมาสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังด้านข้างนะคะ ก็จะมีภาพพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ พระศาสดาประสูตินะคะ
จบลงไปแล้วนะคะกับคลิปคุณครูพาเที่ยวภายในจังหวัดกระบี่สนุกกันไหมคะเด็กๆ
เด็กๆ คนไหนเคยไปสถานที่เที่ยวตรงไหนที่คุณครูเคยไปมาแล้วบ้างคะ อย่าลืมส่งรูปหรือวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
ค่ะ ที่สำคัญที่สุดเลยก่อนออกจากบ้านเด็กๆต้องใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ไว้ล้างมือค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆรอติดตามกันนะคะ
วันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย